เรียบร้อยครับ10,000อุ้ยเกินไปโอ้โห รางวัลก้อนโตนะครับตอนนี้ได้มา20,000กว่านะ เมื่อกี้ได้มาเท่าไหร่ เรียบร้อยครับ12,000โอ้โหแตกแบบเบิ่มๆคือเลยยังเหลืออีก4ครั้งนะ สวัสดีด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มาอยู่กับอาจารย์แดงอีกเช่นเคยวันนี้มาเล่นกับเกมสาวถ้ำนะครับซื้อ feature ไปก่อนเลย 7,000ได้มา4ตัวนะ scatter 10ครั้งถ้าได้5ตัวก็ได้12ครั้งนะครับที่คุ้นเคยกันเลยเอามาตอนแรกก็ได้ K เรียบร้อยกับ J โอ้โหได้สัญลักษณ์ติด Y J มาเรียบร้อยครับ โอ้โห ได้มา 1,200ก่อนแล้วนะครับเต็มกระดาน ยังไง K อุ้ย K ไม่มา10 J โอ้โหพลาดไปนิดเดียวแต่ว่าได้รางวัลก้อนโตอยู่นะครับ อาจารย์แดงได้มา 2,800 นะครับทุกตอนนี้ยอดรวม 4,000 กว่า มาคูณ12เป็น 4,200 8,000 แล้วนะ กำไรแล้วนะกำไรแล้วนะทุกคนกำไรละ วันนี้มาเล่นไม้หนักสักหน่อยนะ มาเหลือ6ครั้ง5ครั้ง ปั๊บ สัญลักษณ์เข้ามา เรียบร้อยครับ10,000อุ้ยเกินไปโอ้โห รางวัลก้อนโตนะครับตอนนี้ได้มา20,000กว่านะ เมื่อกี้ได้มาเท่าไหร่ เรียบร้อยครับ12,000โอ้โหแตกแบบเบิ่มๆคือเลยยังเหลืออีก4ครั้งนะ โอ้เกมนี้ดีจริงนะดีตลอดกาลเลยนะเกมเนี้ย มาเรื่อยๆเลยนะเกมเนี้ย โอ้โหมาดูเงินรางวัลรวมของอาจารย์ดีกว่านะครับว่าได้เท่าไหร่20,000นะครับใครที่สนใจนะ ดูที่ลิงก์หรือว่าแอดไลน์ข้างล่างได้เลยนะครับ